จ้า ดีไหมลูก
ดี
ดี จับดีๆนะคะ Ett, två, tre.
Mamma. Lite högre.
ว้าว
Mamma.
จ้ะ โอ้โห แรงมากเลยค่ะ
Det är inte land.
ไม่ inte แรง
Pytteliten.
ภาษาสวีเดน สวีเดนปนไทย ปิ๊ปปี้ ดีไหมคะ
Pippi Långstrump.
เออ ไม่ยอมกลับบ้าน ขอมาเล่นชิงช้าก่อน จับดีๆลูก
Mamma,
จ้ะ
Kan jag göra lite högre?
<laughs> อยากจะเอาแรงอีกเหรอคะ
ค่ะ
แค่นี้ไม่แรงพอเหรอ จุลินจับดีๆนะ ว้าว พี่ขอแรงๆอีก
Wow! Jag börjar med benen.
บลอบลอ มุมของเด็กๆ
Mamma, jag vill stanna. Nu som jag vill gluffa Jolene.
อะไรนะลูก
Gluffa Jolene. Mamma, jag vill stanna.
Stanna.
Ta den!
ตุ๊บ อย่าทำน้องแรงนะคะ น้องจับยังไม่เป็น
นี่ไง
ทำเบาๆ
หนูทำเบา
จ้า พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ม่วนเสย พอแล้วค่ะลูก ไม่ต้องแรงมาก <laughs> ดีไหมจูลีน
Mamma, Jolene är håll i, mamma.
จูลีนจับดีๆนะ
Nu men jag vill gluffa högre, Jolene.
จูลีน <laughs> จูลีนจับดีๆนะคะ โอเคไหม ไหนจัสมิน <laughs> ยิ้มสวย ไหน inte så
แม่น้องยิ้ม
ยิ้มอยู่ แต่ว่าน้องจับไม่ค่อยเป็นนะคะ หรือว่าจับเป็นแล้ว
น้องจูลี่จับ
อยู่โรงเรียน ไปโรงเรียนแล้ว เฮ้ย หน่อยๆ มันมั่น
Fot på mamma. Fot på mamma.
ขวบเดียวนั่นคือเป็นตาซังค่ะจูลีน ไหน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  โอ้ย หัวใจแม่สิวาย
Mamma.
ลูกขา น้องยังตัวเล็กอยู่ น้องยังไม่เก่งเหมือนหนูไงคะ
ซาซา
ช้าๆค่ะ
น้องจูลีนชอบ
มองดูเพื่อน
Mamma.
จ้ะ
Pytteliten som man gungar hög.
พอแล้ว
Pytteliten hög.
นะ
Jo.
อ๋อ ฮัลโหล เสร็จหรือยังกลับบ้านได้หรือยัง
Mamma. ยังจะต้องเล่นตรงนั้นน่ะ
ป๊าป๊ารออยู่บ้าน ไปเล่นเลยค่ะ <laughs> โอเค
Julie så.
น้องชอบ
Men mamma, Julie gillar högt.
อ๋อ จับดีๆนะ
Mamma,
จ้ะ
Julie gillar stora gunga.
โอเค
Mamma, jag är så hög.
บลา
Mamma, det är jättebra högt.
จูลินชอบไหมคะ
น้องจูลี่ชอบ
จูลินดูเพื่อนอยู่
เก้า
ชอบ
Mamma, jag är uppe i himlen. Uppe i himlen.
ว้าว
Go.